เนต้าจะรอดไหม
ไม่ต้องถามแล้ว
ไม่ไม่แน่ใจ
คือ คืออันเนี้ยเหมือนแบบเอ่อเคยดูเรื่องรายการเรื่องเล่าเช้านี้ไหมฮะ แล้วเรื่องเล่าเช้านี้เขาจะมีทุกทุกวันอ่ะเขาจะมาตอบว่าลำปางหนาวมากอ่ะ อันเนี้ยก็คือ
รู้แล้วไม่ต้องถาม
เนต้า <laughs> ถือว่าถือว่าเป็นเช็คอิน
ไม่แต่จริงถ้าเราจะเสริมต่อของเรื่องเนต้า
เขาโดนฟ้องล้มละลาย
เขาโดนฟ้องล้มละลายด้วยเงินประมาณหกหรือเก้าแสนดอลนะ
บางครั้ง
แล้วก็หนี้ค้างชำระอีกอีกราย อันนี้บริษัทแม่ในจีนนะ ไม่ใช่บริษัทในไทยนะ
อ่าโฮซอน
ไอ้ฟ้องล้มละลายนี่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นระยะสั้นนะหมายถึงว่าแบบฟ้องล้มละลายนี่แบบเราคุยกันสี่ห้าปีอย่างนั้นนะกว่าจะตัดสินน่ะ นึกออกปะถ้าถ้าถ้าสู้นะ
กว่าจะจบใช่ไหม อ่า
ใช่กว่าจะจบอะแบบต้องมีสี่ถึงห้าปีอะ
อืม
มันก็แต่ไม่แต่คือตอนนี้ระบบในไทยมันพังไปแล้วไงแบบราคาสินค้า
แล้ว
dealer ความเชื่อมั่นในไทยมันเหมือนมันกูมัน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 กลับมาตรงนั้นยากอะเนอะว่าโอเคถึงสุดท้ายแล้วแบบบริษัทแม่แบบสมมติว่าอะกลับมายืนได้แล้วแล้วแล้วยังไงต้องมีม้วนสองกับเนต้าคนไทยจะยอมเหรอวะแต่ตรงนี้กูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าแบรนด์รถที่บางแบรนด์ที่กูมองว่าแบบเขาเรียกว่าเอ่อไม่ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ยังยังอยู่ได้เรื่อยๆเลยอะนึกออกปะ
จะเจ๊ง อยากได้ยินชื่อแบบนั้นยังไง
อืมใจเย็นๆไปสัตว์
คือเอาง่ายๆว่า คือโอเคตลาดขาดความเชื่อมั่นน่ะมันส่วนหนึ่งแต่ตอนเนี้ยคู่ค้าก็ขาดความเชื่อมั่นด้วยแล้วอะคือมันมันมันไม่ได้พังแบบมิติเดียวเนอะมันพังรอบด้านไงก็เลยคิดว่าถึงจีนจะรอดแล้วยังไงต่ออ่ะเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเสียความเชื่อมั่นทั้งระบบอ่ะมันไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งที่แบบโอเคมีรถรุ่นหนึ่งมีปัญหาแล้วมีปัญหาแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวที่เป็นเจ้าของรถรุ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
คุณไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะ
นี่แล้วแล้วเขาไม่ยอมเลยนะ ไอตัวโฮซอนเองอ่ะเขาหาผู้ลงทุนใหม่อยู่นะ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะเขาลงทุนไปเยอะนะ
ตอนเนี้ย
แต่คือไอ้เรื่องเนี้ย
เออ
นะ
หนุ่ยเคยไอฮาร์ดเคยคุยกับผม ว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่มึงเคยคุยกับกูว่าไงนะที่ที่เนต้ามัน มันออกเรือไปแล้วอ่ะ
ไอ้เรื่องนักลงทุนหรือว่าหรือว่าเหยื่อนะ ฮัลโหล
นักลงทุนนักลงทุน
อ๋อโอเคแต่ก็ตัวว่าตอนนี้นักลงทุนก็กึ่งกึ่งเหยื่อเหมือนกันนะถ้าจะเข้าอ่ะไม่รู้อ่ะ จริง
Basically มันคือผู้ป่วยติดเตียง ไอ ซี ยู ที่รอเวลาดึงหลัง
น่าสงสารจังเลย